เรารักก็เพราะพระเจ้าทรงรักเราก่อน สื่อมวลชนเสียงสันติ สื่อแห่งการประกาศสันติสุข พบกับท่านในรายการ ปันรัก Sharing Love
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการปันรัก Sharing Love นะครับผมนิรันดร์ จันทจรนะครับวันนี้มาพร้อมกับคุณประวิชยาแดงเรือนนะครับซึ่งรายการนี้ผลิตโดยทีมงานเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่สวัสดีครับคุณประวิชยาครับ
ครับสวัสดีครับคุณนิรันดร์และก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะครับ
คุณผู้ฟังครับรายการปันรัก Sharing Love จะอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังนะครับด้วยการแบ่งปันสาระดีๆพร้อมกับคำหนุนใจนะครับที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังดำเนินชีวิตด้วยความหวังและกำลังใจนะครับช่วงต้นๆรายการแบบนี้นะครับผมมาพร้อมกับคำถามครับคุณประวิชยา
ครับ
โดยว่าคุณประวิชยาเคยคิดที่จะเริ่มต้นใหม่ จากสิ่งเดิมๆไหมครับ
ครับก็ถ้าพูดถึงเรื่องของการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับถ้าเป็นเรื่องของหน้าที่การงานหรือการย้ายบ้านอะไรทำนองนี้นะครับผมก็ยังไม่เคยนะครับคุณนิรันดร์ครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นเรื่องของความดื้อความซนในช่วงวัยรุ่นก็เคยอยู่นะครับเพราะว่าในช่วงวัยรุ่นผมก็ติดเพื่อนนะครับชอบเที่ยวบางครั้งก็โดดเรียนครับ ผมก็ใช้ชีวิตแบบนี้วนไปวนมาอยู่เรื่อยๆแหละครับคุณนิรันดร์
ครับ
จนวันหนึ่งนะครับก็รู้สึกว่าพ่อแม่ทำงานเหน็ดเหนื่อยเพื่อเราตั้งมากมายนะครับ หากว่าเราจะมาทำตัวแบบนี้ต่อไปก็คงจะไม่ได้แล้วล่ะครับ
ครับ
ตั้งแต่นั้นมานะครับพระเจ้าก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของผมนะครับให้ผมรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร
ครับ
และก็สามารถควบคุมตัวเองไม่ให้ทำในสิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้นได้ครับคุณนิรันดร์
ครับ
ก็เริ่มต้นจากการเที่ยวให้น้อยลงและก็ให้เวลากับเพื่อนแบบพอประมาณนั่นเองนะครับ
ครับ
และก็ใช้ชีวิตให้ระมัดระวังมากยิ่งขึ้นครับคุณนิรันดร์ครับ
ครับคุณผู้ฟังครับวันนี้รายการปันรัก Sharing Love นะครับจะพาคุณผู้ฟังมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้เลยนะครับชีวิตที่ดีเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะครับ
เป็นหัวข้อและก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจและก็น่าตื่นเต้นเลยทีเดียวละครับคุณนิรันดร์ครับ
ครับ
ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังก็คงอยากจะฟังกันแล้วล่ะครับคุณนิรันดร์
ครับคุณประวิชยาเมื่อกล่าวถึงการเริ่มต้นใหม่นั้นนะครับนิยามของแต่ละคนก็คงไม่เหมือนกันซึ่งบางคนนะครับอาจจะเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของการเรียน
ครับ ครับ
บางคนอาจจะเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ
ครับ
หรือบางคนอาจจะเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรักนะครับกับคนเก่าหรือว่าคนใหม่และก็มีอีกหลายคำนิยามมากมายเลยนะครับขึ้นอยู่กับชีวิตของเรานะครับว่าจะเลือกเดินในเส้นทางไหนนะครับ
บทความที่ฉันได้เขียน มาจากบทเรียนที่เธอเคยเรียน วาจาที่ฉันเอ่ยไป มาจากอารมณ์ที่เธอผ่านเจอ เพียงการเดินทางเพียงหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งปีมันมีความหมายทำให้เติบโตเรียนรู้เข้าใจได้มากกว่า การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ ในสิ่งนั้น สิ่งที่เราเรียนรู้ ส่งเสริมต่อการก้าวเดิน เรื่องราวที่เราเผชิญอยู่ที่เราเข้าใจมันไหม เพียงการเดินทางเพียงหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งปีมันมีความหมายทำให้เติบโตเรียนรู้เข้าใจได้มากกว่า การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ ในสิ่งนั้น ในความรัก การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ ในสิ่งนั้น ในความรัก ในความรัก
การเดินทางคือการเรียนรู้ การเรียนรู้คือความเข้าใจนะครับคุณผู้ฟัง หลายครั้งที่ชีวิตของเราพบกับมรสุม นั่นก็คือการเรียนรู้นะครับ เพื่อที่จะพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้นนะครับ หลายครั้งเราล้มลงแต่เราก็จะลุกขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะเดินหน้าต่อไปนะครับ
ครับ
ในวันนี้เรามาพูดคุยกันในเรื่องราวของการเตรียมตัวสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราล้มลงในด้านใดด้านหนึ่งของชีวิตนะครับ เราอาจจะรอใครสักคนเข้ามาช่วยพยุงเราและก็เดินหน้าต่อไปนะครับ ซึ่งสิ่งสำคัญก็คือการตั้งสติครับ วันนี้ปันรัก Sharing Love นะครับอยู่ตรงนี้ในหัวข้อชีวิตที่ดีเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะครับ วันนี้มาพร้อมกับขั้นตอนหรือว่ากระบวนการของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ 3 ประการด้วยกันนะครับคุณผู้ฟัง
ครับคุณนิรันดร์ครับ เอ๊ะว่าแต่กระบวนการที่เราจะมาแบ่งปันในวันนี้มีอะไรบ้างครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังคงอยากจะฟังกันแล้วล่ะครับคุณนิรันดร์ครับ
ได้เลยครับ สิ่งแรกที่คุณผู้ฟังควรตระหนักก่อนที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ นั่นก็คือเราต้องถามตัวเองด้วยนะครับว่าแท้ที่จริงแล้วในตัวเรานั้นต้องการอะไร
อืมครับ
เราอาจจะเริ่มต้นชีวิตใหม่เพราะว่าอยากเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง หรืออาจจะกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่เพราะว่าจำเป็นต้องทำ
ครับ
อย่างไรก็ตามนะครับ ขั้นแรกของการเริ่มต้นใหม่ก็คือการตระหนักรู้ว่าเราต้องการอะไรจากชีวิตครับการจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่ต้องทำนะครับเป็นวิธีที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ เพราะว่าการรู้ว่าเป้าหมายที่แท้จริงคืออะไร และตั้งใจแน่วแน่เพื่อที่จะทำให้สำเร็จนั้นนะครับ ก็จะทำให้เรามั่นใจมากขึ้นนะครับ และก็มองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับการสร้างชีวิตใหม่ของเราด้วยนะครับ
ครับ
และนอกจากนี้เราก็จะต้องใช้เวลาเพื่อกำหนดสิ่งที่เราต้องทำอย่างแน่ชัดนะครับ ว่าจะทำให้เรานั้นรู้ว่าเราต้องจัดการกับอะไรบ้าง เช่นเดียวกันนะครับ กับการกำหนดว่าอะไรที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้บ้างเป็นต้นนะครับ
ครับคุณนิรันดร์ครับ
ครับ
คุณผู้ฟังครับเรามาฟังขั้นต่อไปกันเลยนะครับนั่นก็คือการตระหนักถึงผลที่จะตามมานั่นเองครับถ้าหากว่าเราเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราจะใช้เวลาคิดทบทวนนะครับว่าอาจจะมีผลกระทบอะไรตามมาบ้างนะครับ
ครับ
เพราะการเปลี่ยนแปลงชีวิตก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะครับคุณนิรันดร์ครับแต่ต้องใช้เวลาตรึกตรองว่าอะไรที่เราจะได้รับนะครับและอะไรที่จะต้องเสียไป
ครับ
เพื่อให้ได้มีชีวิตใหม่นะครับ เช่นนะครับบางทีเราอาจจะตัดสินใจ ขายบ้านและก็ย้ายไปอยู่ที่ใหม่นะครับ เพราะอาจจะมีอะไรที่ดีกับเรามากกว่าที่เราอยู่บ้านหลังเดิมนะครับคุณนิรันดร์แต่เมื่อตัดสินใจที่จะขายบ้านแล้วนะครับ
ครับ
ก็เป็นเรื่องยากที่จะได้บ้านหลังนั้นกลับคืนมาด้วยครับคุณนิรันดร์ครับ
ครับผมว่าประเด็นสำคัญนะครับไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ดูเหมือนว่าจะเล็กน้อยนะครับหรือแม้แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่อย่างการย้ายบ้านนะครับแต่สิ่งที่สำคัญในเรื่องนี้ก็คือการตัดสินใจนะครับนั่นหมายความว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามนะครับเราก็ต้องคิดให้รอบคอบก่อนนะครับ
ครับ
นั่นหมายความว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามนะครับเราก็ต้องคิดให้รอบคอบก่อนนะครับเพื่อที่ว่าเราเองจะไม่พลาดในการเริ่มต้นใหม่นะครับเพื่อที่การเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเรานั้นจะเป็นการเริ่มต้นที่เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีและมีสันติสุขในชีวิตนะครับ
ใช่แล้วล่ะครับคุณนิรันดร์คุณผู้ฟังครับ2ประการแรกนี้เป็นข้อมูลที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังนำไปประยุกต์ใช้ในการตัดสินใจได้นะครับ
ครับ
และก็อย่าลืมนะครับนึกถึงเป้าหมายและตระหนักถึงผลที่จะตามมาด้วยครับอย่างรอบคอบเพื่อชีวิตใหม่ที่ดีจะได้ไม่มีปัญหาอื่นๆตามมาด้วยนะครับ
ครับ
ประการที่3คืออะไรครับคุณนิรันดร์ครับ
ครับและในส่วนของประการที่3นั้นก็คือการประเมินปัญหาครับ หากการเริ่มต้นใหม่นั้นนะครับเป็นเรื่องง่ายผู้คนมากมายคงเริ่มกันไปหมดแล้วนะครับแต่เหตุผลที่คนส่วนใหญ่ไม่ทำเพราะว่าเนื่องด้วยอุปสรรคปัญหาต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ อืม
ภาระหนี้สินหรือว่าต่างๆนานาที่ทำให้เราเองไม่สามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้นะครับดังนั้นแล้วการเริ่มต้นชีวิตใหม่จึงเป็นเรื่องที่ยากสำหรับหลายๆคนนะครับ
ครับ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราเองจะไม่สามารถมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมได้นะครับดังนั้นเองควรใช้เวลาคิดว่าอะไรที่จะทำให้เรานั้นไปต่อไม่ได้นะครับและก็วางแผนเพื่อจัดการกับสิ่งนั้นยกตัวอย่างเช่นการเริ่มต้นชีวิตใหม่โดยการย้ายบ้านนะครับหรือว่าย้ายไปอยู่ที่อื่นอยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดนะครับหรือว่าต่างประเทศ
ครับ
เราจะต้องคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนนะครับว่าถ้าเกิดเราย้ายไปแล้วจะมีความแตกต่างหรือว่าต้องเตรียมตัวในเรื่องใดบ้างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าครองชีพหน้าที่การงานความสะดวกสบายและอื่นๆอีกมากมายนะครับที่เราจะต้องคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนนะครับ
อืมครับ ครับ
ดังนั้นเองหากเราไม่มีเงินทุนมากพอที่จะออกจากงานและก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการไปโต้คลื่นที่ชายหาดนะครับ
ครับ
เราก็ยังจำเป็นจะต้องทำงานที่เดิมอยู่แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องทิ้งความฝันของเรานะครับแต่หมายความว่าเราจะต้องจัดการกับปัญหาเหล่านั้นก่อนว่าจะทำอย่างไรกับปัญหานั้นและต้องมั่นใจว่าได้มีการวางแผนที่เป็นไปได้จริงอย่างแน่นอนและชัดเจนด้วยนะครับ
โอ้โฮคุณนิรันดร์ครับแสดงว่าการที่เราเริ่มต้นชีวิตใหม่นี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยล่ะครับ
ครับ
คุณผู้ฟังครับดังนั้นเองก็อยากจะหนุนใจแล้วก็ให้กำลังใจคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะครับ
ครับ
ไม่ว่าท่านอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่เนื่องด้วยสาเหตุหรือปัจจัยอะไรก็ตามนะครับ ขอให้ทุกก้าวเดินที่คุณผู้ฟังตัดสินใจไปนั้น พบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตครับ
ครับหากคุณผู้ฟังท่านใดนะครับมีเรื่องราวดีๆและก็ต้องการที่อยากจะแบ่งปันหรือสิ่งที่ท่านอยากจะเขียนเข้ามาทักทายเราทั้งสองคนนะครับสามารถเขียนจดหมายเข้ามาพูดคุยได้นะครับ
ครับ
หรือสะดวกโทรศัพท์เข้ามาก็ได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000นะครับหรือที่อีเมล vop@voiceofpeace.org โทรศัพท์ 053-242-654 ครับ
ผู้ใดที่หิวกระหายจะได้อิ่มหนำ ผู้ใดมีแผลเจ็บช้ำจะได้หายดี ผู้ใดที่ไร้จุดหมายจะพบความหวัง ผู้ใดที่เคยพลาดพลั้ง ได้เริ่มต้นใหม่ เป็นความช่วยเหลือในยามต้องการ นำ ไปข้างหน้าในวันที่หมดหนทางพระองค์เสริมกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรง องค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแรงอยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้า เขาจะบินดังนกอินทรี แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัย ผู้ใดที่หิวกระหายจะได้อิ่มหนำ ผู้ใดมีแผลเจ็บช้ำจะได้หายดี ผู้ใดที่ไร้จุดหมายจะพบความหวัง ผู้ใดที่เคยพลาดพลั้ง ได้เริ่มต้นใหม่ เป็นความช่วยเหลือในยามต้องการ นำไปข้างหน้าในวันที่หมดหนทางพระองค์เสริมกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรง องค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้า เขาจะบินดังนกอินทรี แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัย พระองค์สร้างกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรง องค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้า เขาจะบินดังนกอินทรี แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัย
จงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า แล้วพระองค์เองจะทรงทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น
จากพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่เราได้รับฟังผ่านไปนั้นนะครับทำให้เรารู้เลยนะครับว่าการที่เราเองพึ่งพาความรอบรู้ของตัวเราเองหรือว่าความสามารถของเราไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดนะครับแต่การที่เรามอบให้องค์พระผู้เป็นเจ้าหรือว่าองค์พระเยซูคริสต์นะครับเข้ามามีส่วนในแผนการชีวิตของเรานั้นเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าพระองค์จะช่วยให้การเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเรานั้นเป็นการเริ่มต้นที่มีคุณค่าและพระองค์จะช่วยนำหน้าเราต่อไปในอนาคตนะครับ
ครับ
เพื่อจะมีสิ่งที่ดีและมีชีวิตที่มีความสุขนั่นเองหลายต่อหลายครั้งนะครับเราดำเนินชีวิตโดยที่เอาตัวเองเนี่ยเป็นที่ตั้งและไม่ได้มองรอบข้างนะครับหรือว่าอาจจะประมาทในการดำเนินชีวิต
ครับ
ซึ่งอาจจะส่งผลเสียนะครับที่ตามมาในภายหลังก็ได้และในพระคริสตธรรมคัมภีร์ตอนนี้นะครับก็ได้บอกกับเราต่อด้วยนะครับว่าจงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้านะครับแล้วพระองค์จะทำให้วิถีทางของเรานั้นราบรื่นนะครับ
ครับ
สำหรับคริสตชนแล้วนะครับคุณผู้ฟังก็คือการดำเนินชีวิตอย่างมีสติและก็พึ่งพาความรอบรู้ที่มาจากพระเจ้าผ่านทางการอ่านพระคัมภีร์ ที่มีทั้งคำเตือนคำสั่งสอนและก็บทเรียนจากชีวิตของผู้คนในอดีตมากมายนะครับที่ให้เราได้เรียนรู้และก็ได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ
คุณผู้ฟังครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ ในการดำเนินชีวิตอย่างมีสติ คิดก่อนพูด คิดก่อนทำนะครับ เพื่อที่จะเกิดผลดีต่อเราในภายภาคหน้าครับ
ครับ
คุณผู้ฟังครับ เมื่อเรามองดูกลุ่มคนพิการหรือคนที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายแล้วนะครับ ซึ่งเราอาจมองว่าคนกลุ่มนี้นะครับ ดูเหมือนจะท้อใจนะครับ เหมือนจะหมดกำลังใจ ไม่มีความหวังไม่มีเรี่ยวแรงที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ
ครับ
แต่ไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปนะครับ คุณผู้ฟัง เพราะคนกลุ่มเหล่านี้จำนวนไม่น้อยนะครับ ที่ลุกขึ้นมาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างแรงจูงใจให้กับคนในสังคมได้เห็นว่า ชีวิตนี้ยังสามารถเริ่มต้นใหม่และเดินต่อไปได้เสมอครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ ที่กำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ให้มีเป้าหมายการเตรียมตัวและมีความมั่นใจนะครับว่าสิ่งที่วางแผนไว้ทั้งหมดนี้จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนั่นเองครับ ผมเชื่อแน่ว่าข้อมูลและสาระดีๆในวันนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ
ครับเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับขอบคุณคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับฟังหากท่านต้องการจะแบ่งปันข้อคิดคำหนุนใจดีๆนะครับหรือว่ามีข้อเสนอแนะใดๆ
ครับ
เขียนเข้ามานะครับที่เสียงสันติทีมงานรอคุณผู้ฟังอยู่นะครับ
ครับ
และนอกจากนี้ครับเสียงสันติยังมีบทเรียนทางไปรษณีย์ที่จะส่งมอบให้กับคุณผู้ฟังซึ่งเป็นบทเรียนหรือว่าหนังสือที่มีความหมายต่อชีวิตและมากด้วยคุณค่าทางปัญญานะครับถ้าคุณผู้ฟังได้อ่านแล้วจะรู้สึกอัศจรรย์ใจนะครับเรียกได้ว่าเป็นมหัศจรรย์แห่งปัญญาก็ว่าได้ หลังจากที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับทางเรามีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยครับทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
คุณผู้ฟังสามารถเขียนและส่งมาได้ที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปน131 ปนจ.เชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000 นะครับ หรือทางอีเมลนะครับ vop@voiceofpeace.org หรือโทรศัพท์นะครับ 053-242-654 ทีมงานเสียงสันติมีของที่ระลึกที่มีความหมายน่ารักน่ารักมอบให้สำหรับทุกคนที่ติดต่อเข้ามาด้วยครับ
ครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการปันรัก Sharing Love แล้วนะครับผมนิรันดร์จันทจรนะครับ
ผมปวิชยาแดงเรือนครับ
พร้อมด้วยทีมงานเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพรและประทานกำลังในการดำเนินชีวิตมายังคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุ
กวันที่หายใจ ยังมีความหวัง ให้ได้ก้าวไป โลกจะโหดร้าย แต่จะไม่หวั่นไหว เมื่อมีพระองค์นำทาง ทุกทีที่พลาดไป ยังมีความหวัง ให้ได้เริ่มใหม่ ในความอ่อนแอ ทรงประคองข้าไว้ และนำให้เดินต่อไป พระเยซูทรงเมตตาเปี่ยมด้วยรักและฤทธา พระองค์ทรงเปลี่ยนชีวิตข้า จากคนหนึ่งที่ต้องตายไม่มีหวังได้หายใจ ได้มีชีวิตที่เริ่มใหม่ เมื่อข้าได้เป็นของพระองค์ ทุกวันที่หายใจ ยังมีความหวัง ให้ได้ก้าวไป โลกจะโหดร้ายแต่จะไม่หวั่นไหว เมื่อมีพระองค์นำทาง ทุกทีที่พลาดไป ยังมีความหวัง ให้ได้เริ่มใหม่ ในความอ่อนแอ ทรงประคองข้าไว้ และนำให้เดินต่อไป พระเยซูทรงเมตตาเปี่ยมด้วยรักและฤทธา พระองค์ทรงเปลี่ยนชีวิตข้า จากคนหนึ่งที่ต้องตายไม่มีหวังได้หายใจ ได้มีชีวิตที่เริ่มใหม่ เมื่อข้าได้เป็นของพระองค์ พระเยซูทรงเมตตา เปี่ยมด้วยรักและฤทธา พระองค์ทรงเปลี่ยนชีวิตข้า จากคนหนึ่งที่ต้องตายไม่มีหวังได้หายใจ ได้มีชีวิตที่เริ่มใหม่ เมื่อข้าได้เป็นของพระองค์ จากคนหนึ่งที่ต้องตายไม่มีหวังได้หายใจ ได้มีชีวิตที่เริ่มใหม่ เมื่อข้าได้เป็นของพระองค์